สวัสดีครับ หนุ่มลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดผู้ชายขายที่ดินบ้านคอนโดครับ ครับในสนใจ ติดต่อได้ครับหนุ่มลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ด ศูนย์แปดสี่หนึ่งหกศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งครับผม ดีให้บริการนะครับผม สนใจ ฝากขายก็ โทรมาได้นะครับผม การท่านใดสนใจที่ดินคอนโดก็ โทรมาได้นะครับ อยากได้โซนไหนแถวไหนครับ กี่ไร่ ยินดีให้บริการครับ